พอรู้ว่าอีเมลเข้ามาปุ๊บ congratulation ปุ๊บกรี๊ดลั่นร้านไม่สนใจลูกค้าด้วย
เลย ตอนนั้นลูกๆก็มาถามกันแม่หนูจะทำได้ไหมหนูจะมีโอกาสได้ไหมของหนูอย่างนี้ได้ไหมบอกมึงทำเลยเขามีโอกาสนี้ทำไปเลยได้ไม่ได้เท่ากันค่ะ
สร้างมิตรรอบตัวให้เยอะที่สุด
ค่ะท่านผู้ชมคะนะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ให้ความรู้จริงๆนะคะรายการซาร่าผ่าโลกนะคะก็เป็น EP ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับท่านที่ขอ Resident มาที่นี่หรืออยู่ที่นี่แล้วก็จะได้ Resident Resident ก็คือ Green Card นะคะที่ทุกคนเข้าใจกันก็คือเป็นอาจจะเป็นแบบว่าเป็นประชาชน ลำดับ2นะคะเป็นประชาชนประเภทที่2คือเป็นคนของคนที่นี่ของที่นี่แล้วก็ของประเทศนั้นๆที่นิวซีแลนด์เขาใช้คำว่า Resident นะคะและสมมติจาก Resident ขึ้นไปเป็น Permanent Resident ก็คือเป็น Resident ที่ถาวรนะคะก็เป็น Green Card ถาวรนั่นเองนะคะที่คนไทยเราเข้าใจง่ายๆตอนนี้ก็จะมีบุคคลตัวอย่างคนหนึ่งที่ยกประเด็นมาให้คุยกันเป็นลูกสาวดิฉันเองค่ะพบกับ CK Rose ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะน้องซีสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเป็นไงบ้างคะซีชีวิตเปลี่ยนไปไหม
สวัสดีค่ะ ชีวิตเปลี่ยนไปไหมก็ ยังปกติเหมือนเดิมค่ะแต่ถามว่าความรู้สึกข้างในดีใจไหมก็คือดีใจค่ะ
อย่างนี้แม่ขอถามก่อนนะก่อนจะมาที่นี่เนี่ยซีทำงานอะไรแล้วเริ่มต้นเข้ามาได้อย่างไร
ก็คือแต่ก่อนเป็นเชฟอยู่ที่เมืองจีนเซี่ยงไฮ้นะคะก่อนจะไปเซี่ยงไฮ้ได้เป็นผู้จัดการร้านอาหารเกาหลีอยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
แล้วยังไงจะพัดจะผู
จับพลัดจับผลู มีรุ่นพี่อยู่ที่แคนเบอร์ราออสเตรเลียแนะนำมาว่าอยากมาประเทศนิวซีแลนด์ไหมก็เลยหาข้อมูลนิวซีแลนด์โอ้ภูมิอากาศเป็นแบบนี้อากาศเป็นแบบนี้ร้านไทยเป็นที่นิยมของที่นี่ตลาดที่นี่เติบโตแน่นอนสำหรับเชฟไทยก็เลยลองทำเรื่องแล้วก็สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับเจ้าของร้านรุ่นพี่แคปหน้าจอเจ้าของร้านโพสต์ประกาศว่าต้องการเชฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยลองทักส่วนตัวเขาไปทัก
ค่ะ เออ อืม อ่า อ่า
message ส่วนตัวเขาไปว่า
อ่าอ่าอ่า
ยังต้องการเชฟจากไทยอยู่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเขาก็เลยบอกงั้นพี่ลองสัมภาษณ์ไว้ก่อนงั้นวิดีโอคอลคุยกันเนาะเป็นยังไง
อ่า อ่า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 
ก็เลยขายตัวเองว่าเราเป็นยังไงทำเชฟเป็นยังไงเรียนจบด้านไหนอะไรต่างๆให้เรา
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า ในที่นี้นี่ไม่ได้ทำซีวีไปเลยละอักษร แค่พูดคุย
พูดคุยก็มี CV เป็นลายลักษณ์อักษรแต่ส่วนใหญ่เขาก็ดูเราจากกล้องว่าเขาถามเราตอบเราเขาถามเราตอบเราก็โอเคอะไรตอบได้เราก็ตอบ
อ๋อ จ้ะ เออ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เราอาจจะทัดใจเขาเขาก็เลยตกลงที่ออก job offer ให้แล้วก็ลองเราก็เลยลองยื่นเอกสารต่างๆที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ต่างๆประวัติการทำงานประวัติการศึกษาวุฒิการศึกษาอะไรต่างๆก็เลยลองยื่นให้เขา
อ่า จ้ะ
และที่สำคัญถ้าเราอยากมาทำงานประเทศนี้แรกที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการจะมาทำงานต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
1คุณต้องเสียภาษีหรือประกันสังคมที่เมืองไทยเสียมาโดยตลอดค่ะตรวจสอบได้เสมอ
ค่ะ ค่ะโอเค
2คุณต้องมีใบ กระทรวงแรงงานก็ได้ใบประกอบวิชาชีพก็ได้
อ่า ที่ทางนี้ต้องการเขาอาจจะเขียนไว้เลยว่า1
ที่ทางนี้ต้องการ
2 3 4ต้องการที่ไหนบ้าง
ที่รับรองและน่าเชื่อถือ
ใช่ใช่
3 คุณต้องมีประสบการณ์ที่นี่
เออ
3 ปีถึง 5 ปีขึ้นไปประสบการณ์ทำงานจริงๆมีใบรับรองจริงๆว่าเราเคยผ่านการทำงานตำแหน่งนี้มาตำแหน่งนู้นมาอะไรต่างๆค่ะเพื่อที่จะเอามาใช้ในประกอบที่เรายื่นเอกสารต่างๆเข้าไปใน
เออ อืม อืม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 
Immigration แล้วเขาสามารถตรวจสอบเราได้จริงค่ะ
จ้ะนั่นแหละค่ะแล้วหลังจากนั้นนานไหมแล้วเขาให้เราออกค่าอะไรบ้างในตอนมาครั้งแรก
ตอนมาครั้งแรกทางร้านออกค่าวีซ่าออกต่างๆให้หมดไม่ว่าจะเป็นค่าเครื่องบินค่าอะไรต่างๆออกให้หมดคือ support เรามาก่อนพอเรามาทำงานที่นี่เราก็คุยกับเขาเลยว่า ทำงานได้ week ละเท่านี้ขอหักเท่าไหร่อะไรต่างๆก็เหมือนเขาจ่ายสำรองให้เรามาก่อนค่ะ
ใช่แต่เรามาจ่ายทีหลังเรียกว่าตอนนั้นเรามาแต่ตัวเลยนะคะคือเขาออกทุกอย่างให้เราหมดเลยโชคดี
ค่ะ แต่หลักๆขอพูดไว้ก่อน
อืม
คุณต้องดิวหรือพูดกับเจ้าของร้านให้มันเป็นมั่นเป็นเหมาะเป็นลายลักษณ์อักษรขอสัญญาการจ้างอะไรต่างๆมาถึงที่นี่แล้วมีที่พักมีอะไรต่างๆต้องเสียค่าไฟค่าน้ำค่าเน็ตอะไรต่างๆคุยให้เรียบร้อยนะคะ
อืม แม่ขอบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะน้องน้องน้องซีโชคดีก็คือว่ามาแล้วไม่เจอร้านหลอกลวงนะคะมาแล้วเจอร้านจริงๆก่อนที่จะต้องแนะนำกับพวกคุณด้วยก็คือสมมติคุณจะมาเนี่ยคุณเช็คโปรไฟล์ร้านเขาก่อนด้วยนะคะเช็คโปรไฟล์เขาด้วยนะคะว่าร้านนั้นเขามีร้านจริงไหมเขาพร้อมที่จะออกใบอนุญาตให้คุณได้ไหมนะคะสมมุติว่าบางร้านเนี่ยไม่มีแต่บอกเอาใบอนุญาตปลอมๆมาเพื่อจะออกมาให้เพื่อให้คุณมาคุณมาถึงคุณเสียเงินค่าเข้ามาแล้วคุณก็เคว้งคว้างอยู่ดีคุณต้องทำงานใช้หนี้ก็อยู่ดี
อ่า ขอ
ค่ะ
สัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรทางร้านมีหนึ่งชุดทางเรามีหนึ่งชุดเพื่อที่พอมีปัญหาต่างๆเราสามารถเอาสัญญายื่นเข้าไปว่าเราตกลงเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่งั้นเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ได้พาดพิงว่าร้านไหนดีหรือไม่ดีต่างๆส่วนใหญ่ก็จะแบบโดนหลอกเนาะแม่เนาะ
ค่ะ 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 ใช่ส่วนมากจะโดนหลอกก็คือแบบว่าถ้าสมมุติบางคนเนี่ยนะบอกว่าโอมา tourist ก่อนแล้วก็มาเปลี่ยนอะไรต่ออะไรนั่นก็คือได้ในการที่คุณไม่มีหลักฐานเลยเลยนะคะคุณต้องเข้ามาในลักษณะ tourist ก่อนแล้วคุณก็มาเปลี่ยนวีซ่าที่นี่เป็นบางกรณีเท่านั้นที่จะทำได้แล้วสำเร็จนะคะขอบอกก่อนตอนนี้ของซีพอมาถึงแล้วตรงนั้นแล้วปุ๊บยังไงต่อ
ก็ทำถามว่ามาถึงปุ๊บก็เริ่มเรียนรู้อะไรต่างๆ
อืม
เริ่มรู้จักคนนู้นรู้จักแม่รู้จักเพื่อนฝูงลูกคนรอบข้างอะไรต่างๆก็ถามว่าที่นี่เป็นแบบไหนอะไรยังไงสร้างมิตรรอบตัวให้เยอะที่สุด
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนั้นมารู้จักกับเชฟมาลากับเชฟน้องได้ยังไงหรือยัง
เชฟนาราเนี่ยเราเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เรียนตั้งแต่เรียนอาชีวะแล้วแต่เชฟไปอยู่เซี่ยงไฮ้ด้วยกันและเชฟนารามาอยู่ที่นี่ก่อน
เป็นเพื่อนกันตั้งนานแล้วตั้งแต่อยู่เรียน แล้วไปอยู่เซี่ยงไฮ้ด้วยกันด้วย ค่ะ ค่ะเออ
แล้วตอนนี้ก็เลยลองหาร้านที่ใกล้อยู่ใกล้ร้านเชฟนาราห่างกัน8 กิโล
เออ เออ
อ่ะเราก็ยังแบบถามเพื่อนเราได้ว่าเป็นยังไงร้านนี้มันแบบนี้ให้อะไร rate เงินเท่านี้ให้อะไรเงี้ยคุ้มไหมอะไรต่างๆเราก็เริ่ม
เออเออเออ
รู้ศึกษาอะไรต่างๆ
ตอนนั้นเรียกว่ามาก็ได้เงินเท่านั้นตอนนั้นนะก็เรียกว่าภูมิใจมากแล้วเนาะ
เราภูมิใจถามว่ามันเยอะเราดีใจนะถ้ามันได้เยอะกว่าเมืองไทยมันอีกหนึ่งเท่าตัวเราก็ดีใจแล้วแล้วได้มาอยู่ใช้ชีวิตต่างประเทศด้วยลองใช้ชีวิตคนเดียวด้วยอะไรต่างๆเริ่มเรียนรู้
เออใช่ใช่ แต่เรายังไม่รู้ไงตอนนั้นว่าเวลาเรามาเนี่ยนะค่าใช้จ่ายเราจะตามมาเท่าไหร่เราเพียงแต่รู้ว่ารายรับเราได้เท่านี้ใช่ไหมล่ะแต่นี่ว่าเวลามาอยู่แล้วค่าใช้จ่ายมันจะตามมานะคะคุณขามันต้องบวกลบอีกเยอะนะคะ
ค่ะ แต่ทุกคนอ่ะชอบคิดว่าอุ้ยเป็นเชฟเมืองนอกรายได้ต้องเยอะรายได้ต้องดีต้องเหลือเงินต้องแบบนู่นแบบนี้
อืม อืม
เชฟเมืองนอกเหนื่อยนะคะเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากก็อย่างที่แม่เคยบอกไปตลอดทุก EP เลยบอกว่าคนไปทำงานเมืองนอกเนี่ยไม่ใช่ทำงานแบบกรรมกรนะคะเขาทำงานกันแบบกุลีค่ะคุณขาแบบกุลีจริงๆค่ะ
ยิ่งกว่ากรรมกรค่ะ
คือเวลาสมมติถ้าคุณเข้าไปทำงานร้านอาหารไหนได้แล้วนะขอบอกนะ
คุณต้องเป็นทุกตำแหน่ง
อย่าไปและอย่าไปบอกเขานะอันนี้หนูทำได้อันนี้หนูทำได้อันนี้หนูก็ทำได้อันนี้ทำได้คือเสนอตัวเองว่าเราทำได้เราเก่งไงมึงจะรับไปหมด
หัดศึกษาและเรียนรู้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรียนรู้ตำแหน่งนี้เรียนรู้ตำแหน่งนี้ถามว่าพอเราเป็นปุ๊บมันก็ต้องวนทุกตำแหน่ง
อืม
บางทีขาด ขาดคนล้างจานเนาะแม่เนาะ
ใช่
ก็ต้องล้างจาน
ก็ต้องทำอันนี้มันเป็นสิ่งที่ควบคู่อยู่แล้วตอนนี้ซีมาใช้เวลาอยู่ที่ร้านแรกกี่ปีและเหตุผลเพราะอะไรทำไมถึงออกจากร้านแรกไปอยู่ร้านอื่นเพราะอะไร
ร้านแรกก็คืออยู่9
ค่ะ
เดือนค่ะถามว่าทำไมถึงออกเพราะว่าวีซ่าเราได้มาปีหนึ่งเนาะปีแรกเป็นได้มาวีซ่าแค่1
ค่ะ อืม
ปีก็เลยคิดว่าถ้า9
อ่า
เดือนแล้วยังไม่คิดว่าถ้ามันอยู่แล้วมันยังไม่เติบโตมันไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วร้านก็อยู่ไกลก็เลยเอออยากมาอยู่ร้านในเมืองก็เลยก็ขยับขยายมาร้านที่สอง
จ้ะ หาทางต่อ อ่าอ่าอ่า
มาอยู่กับเทพนาด้วยกันเนี่ยไปอยู่ร้านเดียวกับเพื่อนละ
อ่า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 โอเคโอเค
แล้วตอนเนี้ยพอร้านที่สอง ก็รู้สึกว่าโอ้ยร้านเขาน่ะ
อืม
เมนูเยอะมากเหนื่อยมาก
อืม เรียกว่าตรงนั้นเราทำให้เราเหนื่อยแล้วก็คับอกคับใจเรียกประมาณนั้นโอเค
ใช่ค่ะร้านนี้เราก็เลยอ่ะ
จ้ะ
มาเป็นร้านที่สามร้านที่สามเนี่ยเป็น food court
อ่า อืม จ้ะ
ก็ขายดีช่วงโควิดพอดีขายดีอะไรต่างๆก็โอเคกับร้านอะไรต่างๆแต่ตอนเนี้ยร้านน่ะพอมันเป็นโควิดปุ๊บ
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
รายได้มันลดลงชั่วโมงเราโดนลดลงอะไรต่างๆเราก็เลย
อืม อืม เข้าใจตามชั่วโมง
เข้าใจเขาเขาก็เหมือนแบบดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อให้ร้านอยู่รอดแต่ในเมื่อร้าน
จ้ะ แล้วให้พนักงานอยู่ได้ด้วยนะเขาก็ดีส่วนหนึ่งนะอืม
ใช่ค่ะร้านมันไปไม่รอดเขาก็เลยขายกิจการค่ะ
เพราะเขาก่อนเขาขายกิจการเนี่ยซีรู้ตัวก่อนแล้วใช่ไหมก็คือรู้ตัวหวุดหวิดตอนนั้นเท่าที่รู้นะคะแต่เผอิญว่าน้องซีเนี่ยมีความสามารถแล้วมันมีบางร้านเนี่ยที่เขารับสมัครอยู่ก็เลยยุน้องซีเลยสมัครร้านนู้นซีร้านนี้ซีร้านนี้สิผมปรากฏว่า
ใช่ค่ะ ก็เลยไป CK โล
ซีทำแป๊บเดียวได้เลย
ก็เป็น CK โล
ก็เป็นชื่อซีเคโรสณปัจจุบันนะตอนนั้นเราเริ่มถ่ายทำรายการด้วยนะคะพอหลังจากตรงซีเคโรสนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จอีกค่ะคุณคะ
เพราะว่าก็โดนขายกิจการอีกช่วงโควิดมันเหมือนเจ้าของร้านเขาก็แบกภาระอะไรต่างๆเขาก็ไปไม่หมดก็ขายกิจการจนมาร้านที่ห้า
อ่า ใช่ อืม ใช่ จ้ะ เดี๋ยวจะขายอีกนะ
ร้านที่ห้าถ้าจะขายก็ไม่เป็นไรค่ะหนูเป็น resident แล้วเนาะ
<laughs> เออคืออย่างนี้พอเสร็จปุ๊บหลังจากตรงที่เรามาประสบความสำเร็จตรงนั้นแล้วคุณอย่าคิดว่าเวลาในคนที่เขาบอกมาเล่ามามันเป็นการต่อเนื่องไม่ใช่นะคุณ
สี่กับร้านที่สี่กับร้านที่ห้าเนี่ยมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่จะไม่ลูกผีลูกคน
จ้ะ แบบบุดหวิดมากจริงๆ
ลูกผีลูกคนไม่รู้ว่าจะยังไงมันก็เลยมีวีซ่าตัว Resident เนี้ยเข้ามา
ตอนนั้นลูกๆก็มาถามกันแม่หนูจะทำได้ไหมหนูจะมีโอกาสได้ไหมของหนูอย่างนี้ได้มาบอกมึงทำเลย เขามีโอกาสนี้ทำไปเลยได้ไม่ได้เท่ากันทำไปเลยทันทีที่ยื่นไปปุ๊บเนี่ยถ้าเขารับแล้วจะมี interim visa อย่างน้อยวีซ่าจะได้ต่อก่อนแน่นอนก่อนที่ก็จะสัมภาษณ์ก่อนที่ก็จะพิสูจน์ทราบ
ก็เลยตัดสินใจลองยื่นเพราะว่าหัวข้อมันแบบอยู่เกิน3 ปีเป็นอาชีพที่ขาดแคลน
ต้องทำ ใช่ ค่ะ
แล้วก็ชั่วโมงรายได้ถึงก็เลยลองยื่นยอมรับตรงๆว่ายื่นใช้ทนายช่วยค่ะ
อ่า ค่ะเราต้องใช้นะคะจำเป็นมากๆเลยไปเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ซีให้รายละเอียดในขณะที่เราเดินทางกันไปเที่ยวกันที่แพนเมียวนะคะอย่างนั้นเดี๋ยวเราพอหลังจากสัมภาษณ์ตรงนั้นเสร็จแล้วเรามาถามซีตอนจบว่าบ้านท้ายชีวิตเอ้ยบ้านปลายชีวิตของซีเนี่ยบ้านปลายของชีวิตของซีที่อยู่ที่เนี่ยณตอนนี้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะเจอกันตอนสัมภาษณ์ในรถด้วยค่ะ
A few moments later.
ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราสัมภาษณ์คุณซีมาแล้วนะคะ ที่เราได้เห็นหน้าเห็นตาคุณซีแล้วเรารู้ประวัติอะไรกันมาแล้วจะถามถึงวินาทีที่ว่าน้องซียื่น Resident เนี่ยน้องซีเป็นยังไงบ้างในการยื่นยังไง
จ้างทนายค่ะ
เขาบอกทนายในที่นี้นะคะ จริงๆ คนที่ทำให้เราเนี่ยไม่ใช่ทนายเขาเป็น immigration advisor ก็หมายถึงว่าเขาจะรู้เรื่องเกี่ยวกับทาง immigration ดีนะคะเขาไม่ใช่ทนายแต่เขาจะรู้เรื่องว่าเขาจะต้องเตรียมเอกสารให้เรายังไงบ้างนะคะแล้วก็
ขอเอกสารตัวไหนบ้างเอกสารอะไรที่จำเป็นอะไรเอกสารอะไรตัวไหนที่สำคัญอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ถูกต้อง ค่ะแต่เผอิญว่าซีเนี่ยไปได้คนผู้ช่วยคนนี้คนดีมากเลยนะคะ เก่งมากเลยนะคะเนาะแล้วก็เป็นคนไต้หวันแต่พูดจีนถูกไหม
ค่ะ
เป็นคนจีนหรือไต้หวันเนี่ยแต่เขาพูดไทยได้พูดไทยได้เลยแล้วเขาก็เก่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
พูดไทยได้ด้วย
คือภาษาอังกฤษเขาก็คล่องเป๊ะ แล้วก็ภาษาไทยก็พูดได้ก็คือมีความเข้าใจมากมายด้วยนะคะแต่นี้ขั้นตอนแรกเขาให้ซีทำยังไงบ้างบอกสิคะ
ขั้นตอนแรกเขาก็ขอข้อมูลขอประวัติการศึกษาขอ หลักฐานเกี่ยวกับการทำงานต่างๆ เขายื่นให้เขาไปตรวจสอบเขาก็เห็นว่าเอกสารต่างๆโอเคอยู่ในเกณฑ์
อ่า จ้ะ
ที่สามารถยื่นได้อะไรเงี้ยค่ะเอาแค่ว่าเราอยู่ที่เนี่ยเกิน3 ปีขึ้นไป
อ่า
ก็ผ่านหนึ่งหัวข้อแล้ว
จ้ะ
รายได้เราถึงก็ผ่านหัวข้อที่สองแล้วเงี้ยค่ะเขาก็เลยมั่นใจว่าอย่างน้อยอ่ะยื่นไปอย่างน้อยคุณก็ได้แน่นอนอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
อ่าอ่า เออแล้วก็ต้องมีจดหมายรับรองจากทางที่ทำงานเก่าไหมหรืออะไรยังไงไหมมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ
แต่ในฟอร์มของ
ค่ะ
Immigration ส่งมาก็ต้องระบุไปว่าเคยทำงานกี่ร้านอยู่ร้านไหนถึงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหัวขอบเขตความรับผิดชอบอะไรต่างๆทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขา
ค่ะ ค่ะ
ก็กรอกเข้าไปในข้อมูลของ Immigration นะคะ
อ๋อกรอกเข้าไปคือเขากรอกให้หรือให้เรากรอกเองหรือยังไงคะ
เรากรอกเองค่ะแล้วเขาก็เหมือนเอาเขาเราส่งมาให้เขาดูก่อนปุ๊บ
เรากรอกเอง
เขาก็ตรวจสอบ
เขาก็จะตรวจอีกทีหนึ่งอันไหนขาดก็จะมาขออีกนะคะ
ใช่
มีการตรวจสุขภาพไหมจ๊ะซี
ตรวจสุขภาพค่ะ
ตรวจสุขภาพมีอะไรเป็นโรคผู้หญิงโรคผู้ชายโรคหนองในอะไรมีไหมคะเรื่องไงมีไหม
ไม่มีค่ะผ่านหมดค่ะ
เขาจะตรวจหมดใช่ไหมคะ
ค่ะแต่เห็นเกณฑ์
ตรวจแม้กระทั่งไขข้อกระดูก
แต่เห็นเกณฑ์ว่าที่จะไม่สามารถทำได้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นโรคเกี่ยวกับไตวายอะไรเงี้ย
อ่า
มีสามโรคค่ะหนูจำได้แค่ว่า
มีไตวายมีทีบี
เออ
ก็อะไรอีกสักอย่างหนึ่งอ่ะ
มะเร็ง
หนักๆนี่แหละค่ะที่
อ่า
เออแล้วก็
เขาแบบคือพอเป็นโรคปุ๊บนี่เขาก็คือตัดไปเลยที่จะไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วซีเป็นโรคไตแหวดอะค่ะ
ไม่มีค่ะไม่เคย
<laughs> เป็นโรคไตแหวดนะคะอะไรไวมากนะคะเขาให้ผ่านใช่ไหมคะ
ค่ะ
โรคนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะแล้วก็ถามไหมคะว่าเราสัมผัสกับผู้ชายมาเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ถามไหมคะ
เขาไม่ถามค่ะ
ไม่ถามยิ่งเยอะยิ่งดีไหม
เพราะเขา ยิ่งเยอะยิ่งดีทำให้มันได้เร็วค่ะ
<laughs> อันนี้พูดกันเล่นๆนะคะคุณขาตอนนี้หลังจากตรงนั้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องจ่ายค่าจ่ายค่าอะไรบ้างเขาคิดโดยประมาณเท่าไหร่
จ่ายค่าทนาย
จ้ะ
ทนายท่าน
เราเรียกทนายเลยก็แล้วกันโอเค
และทนายท่านนี้เนาะ
จ้ะ
เสียประมาณ1,750
จ้ะ
ค่าวีซ่า2,160
จ้ะ
ค่าตรวจโรคอีก310ดอล
เออ
ก็ตกประมาณเกือบ4,000ดอลนะคะ
จ้ะแต่ตอนนี้อันในที่นี้เราไม่ได้จ่ายงวดเดียวถูกไหม
ค่ะค่าทนายจะจ่ายเป็น3งวดแบ่งเฉลี่ย
เนี่ยอันนี้แนะนำเลยนะคะทนายคนนี้ชื่อทนายแซมนะคะคุณแซมนะคะขอบอกเลยดิฉันเต็มใจเอ่ยชื่อเลยเพราะว่าเขาเป็นคนช่วยคนไทยในเรื่องพวกนี้ดีมากขอเอ่ยชื่อเลยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะไปหาอะไรเงี้ยก็ติดต่อผ่านพี่จิ๋มได้นะคะพี่จิ๋มก็รู้จักสนิท
เขา จะดีตรงนี้ด้วยว่าสองงวดแรกจ่ายปุ๊บ
ค่ะ
ถ้า Resident ออกเขาถึงค่อยจ่ายงวดที่สาม
อ่า
แต่ถ้าเขายื่น Resident ให้เราแล้วไม่ผ่านไม่อะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็จะคืนเงินเราทั้งหมด
เห็นไหมนี่แหละค่ะอันนี้ก็คือการที่เราตกลงกันก่อนแล้วเราก็จะมีข้อที่เราทำให้เราอุ่นใจได้เนาะน้องเนาะทำให้เราอุ่นใจได้เลยว่าโอเคยังไงก็ไม่เสียเงินเปล่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถูกไหมคะแต่ในที่นี้หลังจากที่ยื่นไปเสร็จปุ๊บเราก็ต้องนั่งรอละในขณะที่รอเนี่ยเขามีข้ออะไรมาถามเราอีกไหมมีข้ออะไรจุกจิกถามเราอีกไหมอะไรต่ออะไรไหม
เขา ครั้งสุดท้ายที่ขอก็คือขอเป็นหน้าบัตรประชาชนภาษาอังกฤษของเรา
อ่า
แล้วก็ขอเป็นทะเบียนบ้านภาษาอังกฤษของเราค่ะ
จ้ะแล้วสมมติถ้าไปเปลี่ยนชื่อล่ะต้องมีใช่ไหมถ้าคนต้องปี
ที่ขอเพิ่ม ต้องมีให้เปลี่ยนชื่อค่ะ
ถ้าคุณมีเปลี่ยนชื่อคุณต้องใช้
เพราะว่า จะต้องตรงกับสูจิบัตร
อ่า
คือตอนนี้สูจิบัตรสำคัญที่สุดคุณต้องมีสูจิบัตรค่ะ
ใช่ สูจิบัตรของแท้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของแท้ต้องมาจากเมืองไทยแล้วตอนนี้ฟรีเอามาจากเมืองไทยได้ยังไงตอนนั้น
ค่ะ อ๋อหนูให้พี่สาวไปขอที่อำเภอแล้วก็เซ็นมอบอำนาจเนาะแม่เนาะ
อ่า อ่า
แล้วก็ให้
ไม่ลองชิด
รับรองมาในการแปล
เข้าได้นะคะ แล้วเข้าข้างหน้า
จ้ะแล้วตอนนี้พอเสร็จปุ๊บก็หลังจากตรงนั้นก็ใช้เวลาใช่ไหม
ซียื่นวันที่1มีนาคม
จ้ะ
ซีออกวันที่5มิถุนายนค่ะ
อ๋อเห็นไหมล่ะประมาณก็เท่าไหร่นะ
2 เดือน 2เดือนกับ3เดือน
เออ2 เกือบ 3 เดือนเนาะ
แล้วเลือกที่จะเสี่ยงกับทนายท่านนี้เพราะว่าเขาพูดมาเลยว่าผ่อนจ่ายได้รับประกันเขาพูดประโยคแรกวันแรกเลยว่ายังไงผมเชื่อเถอะผมตรวจเอกสารของคุณแล้วยังไงคุณก็ต้องได้ผมมั่นใจคุณจ่ายผมครั้งนี้
อืม อืม อ่า อ่า
ผมจะช่วยคุณถึง PR ค่ะ
เห็นไหมล่ะ ก็คือครั้งเดียว PR นี่หมายถึงต่อจาก Resident นะคะ PR ก็คือว่าเป็นกรีนการ์ดถาวรนะคะคุณเข้าใจไหมแต่
2 ปีค่ะ
Resident นี่คือถ้าสมมุติถ้าคนที่อเมริกาได้ก็คือพวกกรีนการ์ดแล้วล่ะ คือกรีนการ์ดนี่เป็นกรีนการ์ดในระดับที่ว่าขั้นแรก และอีก 2 ปีก็ต้องไปยื่น PR อีกทีหนึ่ง PR ก็คือจะกรีนการ์ดถาวรหลังจากนั้นก็จะไปขอ
ค่ะ
citizen แล้วภายใน 5 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ได้ตรงนี้ไปแล้วเนี่ยบอกคุณซีลองบอกซิว่าการที่เราจะก้าวมาถึงตรงนี้ได้ที่เราต้องมี resident เราต้องมีกลุ่มก้อนมีคนช่วยเหลือมีสมาคมของเราที่ดีๆไหม
ใช่ค่ะเราต้องมีกลุ่มมีก้อนเราต้องมีคนที่คอยแนะนำเราเพราะว่าเห็นบางท่านอ่ะมั่นใจว่าไม่เป็นไรไม่ต้องใช้ทนายก็ได้
อืม
ยื่นด้วยตัวเองก็ได้ฉันมั่นใจว่าอะไรต่างๆได้แต่พอไปถึงก้าวไปถึงตรงนั้นไม่รู้ว่าต้องยังไงอะไรต่าง
อืม คือบางคนเกิดความมั่นใจในตัวเองมากเกินไปคิดว่าภาษาตัวเองดีแล้วทำอะไรก็ต้องทำได้แต่ละอย่าลืมนะคะว่าภาษาที่เนี่ยภาษาพูดกับภาษาเขียนภาษาเรียนจะไม่เหมือนกันเวลาเขาเขียนคำถามอะไรต่ออะไรมาเนี่ยขนาดแม่ยังงงเลยบางคำถามเพราะฉะนั้นต้องให้ผู้รู้ก็คือผู้ที่เขาสันทัดในเรื่องภาษาคนอยู่ที่จริงๆก็จะต้องรู้แต่กับการที่ว่าซีต้องบอกเขาบอกว่าถ้าสมมุติเราอยู่ที่เนี่ยเราต้องมีสังคมของเราเอง
ๆค่ะ
สังคมคนที่อยู่ที่นี่คนที่จะคอยให้กำลังใจเราคนที่เขารู้เรื่องจริงๆแล้วเขาคอยจะบอกเราว่ามึงทำขั้นนี้นะมึงทำอย่างนี้นะเราต้องเชื่อเขาอย่ามั่นใจในตัวเองจนมากเกินไปแล้วเราจะไม่ประสบความสำเร็จอ่ะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราขอไปทานอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันต่อนะคะ ตะกี้ถ้าเราลงจากรถมานะคะเราลงจากรถมาเสร็จปุ๊บเราลงจากรถมาเสร็จเราก็มานั่งทานอาหารกันในร้านอาหารเวียดนามนะคะอันนี้ก็แนะนำก่อนนะคะมีหนึ่งคนนะคะนี่ค่ะมาด้วยกันค่ะคุณน้องนะคะค่ะคุณน้องที่ว่ายื่นวีซ่าไปแล้วนะคะ Resident ไปแล้วก็กำลังรออยู่นะคะค่ะคนนี้ก็คือคนที่เราคุ้นเคยกันแต่ก็ได้ยินแต่เสียงนะคะนี่ค่ะคนนี้น้องซีเคโรสนะคะเป็นเจ้าประจำอยู่ในซาร่าผ่าโลกเหมือนกันนะคะนี่เราก็มากันที่ร้านนี้นะคะเป็นร้านเวียดนามนะคุณดูร้านเวียดนามร้านนี้นี่ใหญ่โตมโหฬารมโหระทึกมากเลยนะคะดิฉันก็เกรงใจเจ้าของร้านเขาไม่กล้าไปเดินถ่ายก็แอบถ่ายอย่างนี้ดูเอานะคะตอนนี้มันจะมีแค่เราแค่3คนนะคะเปิดเมนูให้ดูนะเมนูเขาเอาไปแล้วนะคะเมนูเยอะแยะมากมายนะคะคุณคะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากว่าหลังใครจะมาทานก็มาอยู่แถวแพลเมลตรงข้ามสถานีรถไฟแพนเมลเลยนะคะ
เหลือง
หลังจากที่ถามซีในรถมาเรื่องหลายเรื่องหลายเรื่องหลายราวเราไปกินข้าวไปแล้วไปช้อปปิ้งกันมาเสร็จแล้วช้อปปิ้งอะไรกันจ๊ะ
ไปทำมือสองอุ้ยหลายแล้ว7-8
เห็นไหม
ล้านค่ะ
เห็นไหมคะคุณขา
เราไปย่านแพนมิวอะเนาะร้านมือสองมันก็เยอะ
เยอะมากนะคะเพนเมล GI เป็นอินเนนเมาส์เอลิตัน
เราเป็น FC ร้านเราเป็น FC ร้านมือสองค่ะ
ค่ะจริงๆเลยจะว่าตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสียเนาะใช่จริงแต่มันเยอะมากแต่ก็ไม่เข้าญี่ปุ่นขอบอกเลยทุกครั้งที่ออกจากปากซาร่าไม่เข้าญี่ปุ่นนะคะอย่างนี้สิในเมื่อเราประสบความสำเร็จตรงที่เราได้
ร้านก็เสีย
Resident เมื่อวันที่5ที่ผ่านมาใช่ไหมวันนี้วันที่ไหนวันนี้10เท่าไหร่ละวันที่ 19ตอนนี้ก็ประมาณ2อาทิตย์ตอนนี้หลังจากตรงเนี้ย
19
หลังจากที่ feel ได้ Resident ลองบอกที่ feel เป็นยังไง
มันรู้สึกเหมือนเรายกภูเขาออกจากอกแม่เพราะว่าทุกๆปีอ่ะเราจะกังวลเสมอว่าโอ้ยเดี๋ยววีซ่าเราก็จะหมดแล้วนะเราต้องต่อวีซ่าเราต้องใช้เงินอีกแล้วนะอะไรเงี้ย
เออ จ้ะ เออใช่
พอมาได้ตรงนี้ถามว่ามันดีใจมันดีใจมากเพราะว่าพอรู้ว่า
อุ้ยตื้นตันใช่ไหมเนี่ย
อีเมลเข้ามาปุ๊บ
โทรหาเลย
congratulation ปุ๊บกรี๊ดลั่นร้านไม่สนใจลูกค้าด้วย
โทรหาดิฉันดิฉันกำลังทำงาน
แต่ กรี๊ดลั่นเราแบบดีใจพี่เราหนูได้จริงแล้วนะเพราะว่าดีใจเพราะว่าเราเหมือนไปหวังกับมันว่าเราจะต้องได้ยังไงเราก็ต้องได้
เออ ค่ะ
แล้วคนรอบข้างเราก็เชียร์เราว่ามันยังไงก็ต้องได้ยังไงก็ต้องได้แต่เราอะติดอยู่ที่ว่าเราอะตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่แรกเราอะเป็นคนย้ายร้านเยอะ
ยังไงก็ต้องได้ ใช่
เราผ่านงานร้านอาหารมาเยอะ
อืมอืม
ไม่นะอาชัยอยู่ด้วยอยู่ไม่นานด้วยแล้วก็กังวลซีเรียสไปหมด
ไม่เกี่ยว
ไหนไหนจะเรื่องไหนจะเรื่องอ๋อยื่นเข้าไปแล้วต้องรออีกเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะได้เมื่อไหร่ใช่ค่ะแต่พอมันได้แล้วก็มันก็โล่งมันก็แบบดีใจ
ใช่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 แต่อย่างที่แม่บอก จริงจริงจริงความ
ถามว่าแผนอนาคตก็อาจจะไม่ได้เป็นเชฟแล้วก็ได้นะคะแต่ตอนนี้ยังเป็นเชฟอยู่ยังไม่ได้คิดอะไร
เออโอเค ยังเป็นเชฟอยู่คือยังรักในอาชีพนี้อยู่นะตอนนี้ แต่หลังจากที่มันพอมันเป็น resident แล้วเนี่ย มันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในอาชีพอีกเยอะ เขาก็จะมองหาอาชีพอย่างอื่นด้วย
เพราะมัน
ถ้าสมมุติว่าเป็นเชฟก็อาจจะเป็น sous chef ขึ้นไปเลย หรือไม่ก็เปลี่ยนเชฟเป็นที่อื่นที่มันทำงานได้สะดวกสบายกว่าที่เป็นอยู่ตอนปัจจุบันนี้ แต่ร้านที่อยู่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่ว่าซีจะต้องออกนะคะ เพียงแต่เขาคิดอยู่ในอนาคตก็ว่าเขาต้องหาทางก้าวหน้าให้ดีขึ้นกว่านี้นะคะ และตอนนี้อย่างที่บอกกับซีบอกว่าหลังจากที่เราได้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันโล่งละ
มันโล่งไปแล้ว
ฉันไปมาได้สะดวกแล้ว
ใช่ค่ะฉันเข้าฉันออกประเทศนี้ได้ง่ายแล้ว
ฉันไม่ต้องไปขอวีซ่าอีกละ
ฉันไม่ต้องขอวีซ่าทำงานแล้วค่ะ
ฉันเราจะไปฉันก็ไปที่จะมาฉันก็มาเฉพาะประเทศไทยกับนิวซีแลนด์ถูกไหมคะแต่สมมติซีจะไปประเทศอื่นแม่ก็บอกเลยว่าซีก็ยื่นได้ง่ายละจะขอวีซ่าไปออสเตรเลียก็ยื่นปุ๊บเดี๋ยวก็ได้เพราะเราเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
resident เรามีงานทำได้จะยื่นไปยุโรปก็ได้จะยื่นไปอเมริกาก็ได้แต่ใช้ resident ของนิวซีแลนด์เป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นจะได้แล้วเพราะฉะนั้นหลังจากที่เธอประสบความสำเร็จตรงนี้ในการได้ resident แล้วเนี่ยเธอคิดว่าเธอจะทำยังไงต่อไปเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าจะอะไรยังไงไหม
หนู plan ว่าหนูอนาคตหนูก็ไม่แน่ว่าหนูอาจจะมีร้านอาหารเพราะหนูก็อยากทำร้านอาหารเทคเอา a
เออ เออเออ
อาจจะเป็นของหนูหรือกับร่วมกับมับลาหรือกับเพื่อนแต่ถามว่าหนูคิดเถอะว่ายังไงหนูก็คงไม่พ้นสายงานอาหารอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นงานที่หนูก็เติบโตหนูไม่อยู่ไม่กินทุกวันนี้ก็มาจากการทำอาหารหนูก็คงไม่ทิ้งแต่อาจหนูอาจจะไม่เป็นแบรนด์ของหนูร้านอาหารของหนูชื่อร้านเป็นของหนู
เออ อ่าอ่า อืมอืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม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 เห็นไหมคะคุณคะหลังจากที่เราอย่างที่บอกกับทุกคนว่าEP
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อนาคต
นี้เป็น EP สอนเลยนะคะว่ากับการที่คุณกว่าจะมาได้ Resident ที่นี่ไม่ใช่ง่ายๆนะคะนี่เขาโชคดีในฐานะที่เขามาในปีที่เขารัฐบาลประกาศที่ให้นะคะแต่ก็มีข้อแม้1 2 3 4นะคะไม่เหมือนปี 2000 อย่างที่บอกไปแล้วว่าปี 2000 เป็นวีซ่าเลิกทาสใครมาก็ได้ก็ให้เลยนะคะหลังจากอยู่เกิน5ปีก็ให้เลยตอนนั้นมาปรากฏตัวก็ให้เลยแต่คนไทยไม่ได้หลายคนเพราะคนไทยกลัวเขาหลอกไปจับแต่จริงๆไม่ได้หลอกไปจับไปถึงเขาให้เลยจริงๆนะตอนนั้นแต่ตอนเนี้ยภาษีซีก็ต้องเสียตามปกติเหมือนกันทุก ยังเป็นปกติเหมือนเดิม แต่สิ่งที่มันโล่งก็คือหนึ่งไปกลับเมืองไทยได้ตลอดเวลาหลังจาก
ไม่ต้องต่อวีซ่าแล้ว
2 ปีก็จะขอไป green card ถาวรเป็น permanent resident นะคะ ถาวรหลังจากอีก 5 ปีก็จะได้เป็น citizen คือพาสปอร์ตดำแล้วก็ท่านนี้ก็บินไปไหนได้ทั่วโลกเลยนะคะไม่ต้องอะไรเลยจะจัดการอะไรจะไปทำงานออสเตรเลียก็ได้พาสดำทำงานออสเตรเลียได้ จะไปยุโรปบางประเทศก็ทำงานได้จะไปอเมริกาบางรัฐก็ทำงานได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นใบเบิกทางที่ดีมากก็ขอให้น้องซีนะคะ น้องซีเคโรประสบความสำเร็จตลอดไปแล้วก็ขอให้มีคนรักเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอประสบความสำเร็จแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ที่เมืองไทยนะรักษาให้นานๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็ EP นี้ก็เป็น EP ที่เราให้ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับคนเป็นคนหนึ่งที่อยู่ตรงนี้เลยที่กว่าก็จะฝ่าฟันไม่ได้เซ็นนะสำหรับน้องซีนะคะ ก็ขอให้เป็นตัวอย่าง แล้วก็เป็นสิ่งที่ปรึกษาหารือสำหรับคุณที่สมมติใครไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ติดต่อมารายการซาร่าผ่าโลกหรือติดต่อหาพี่จิ๋มซาร่าโดยตรงที่ใช้ Facebook JIMSARA นะคะจิ๋มซาร่านะคะ เข้ามาและ add เข้ามา พี่พร้อมจะให้คำปรึกษานะคะ หรือไม่ก็เข้าไปหาน้องซีสันติสุขมหาวงศ์ก็ได้นะคะในเป็น Facebook ของเขานะคะ โอเค แล้วเจอกัน EP หน้านะคะขอบคุณน้องซีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ